ในที่สุดก็รู้เหตุผลนะทุกคนว่าทำไมชาวบ้านผู้ประสบภัยเนี่ยทำไมถึงเอาปืนไล่ยิงมูลนิธินะทุกคนนะครับถ้าเราจะมองในมุมของผู้ประสบภัยเนี่ยเราเข้าใจได้ว่าหิวนะทุกคนมันหิวนะต่างคนต่างหิวอ่ะมันเครียดเมื่อมันหิวท้องมันหิวทุกคนมันทำอะไรไม่ได้พอเจ้าหน้าที่ขับเจ็ตสกีผ่านขับเรือผ่านเนี่ยตะโกนเรียก แต่เจ้าหน้าที่ไม่มีเวลาที่จะอธิบายทุกคนทำไมถึงไม่มีเวลาอธิบายทำไมถึงไม่ได้จอดเรือคุยด้วยก็เพราะเข้าไปช่วยคนที่เขาติดอยู่นานกว่าซึ่งสองวันสามวันสี่วันแล้วอ่ะเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องลำดับผู้ประสบภัยที่หนักกว่าทุกคนเพื่อที่จะช่วยเหลือก่อนก็เลยไม่มีเวลาพูดคุยหรือจอดเรือช่วยเหลือคนที่ เพิ่งประสบภัยทางด้านของผู้ประสบภัยหรือเพิ่งประสบภัยเนี่ยนะที่เจ้าหน้าที่ประเมินเนี่ยนะไม่ได้รู้หรอกว่าใครประสบภัยหนักประสบภัยเบาประสบภัยก่อนประสบภัยหลังแต่เรียกกวักมือเรียกเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่ไม่จอดแล้วก็ไม่ได้คุยมีแต่ยกมือโบกมือให้เนี่ยมันเหมือนกับเมินเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจทั้งสองมุมนั่นแหละนะฮะแต่บางทีอ่ะผมก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะ เขาอุตส่าห์ไปช่วยเนี่ยบางทีเราก็ต้องใจเย็นนะแม้จะหิวทุกคนหิวหมดนะฮะ ทุกคนหิวหมดแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ก็หิวครับก็แทบจะไม่ได้กินอะไรเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า ได้มีโอกาสเข้าๆออกๆแค่นั้นเองแต่ถ้าผู้ประสบภัยทำพฤติกรรมแบบเนี้ยนะฮะไม่พอใจไม่ทันใจแล้วไปปาของไปตะโกนด่า ไปยิงปืนใส่เขาเนี่ยหนักๆเลยเนี่ยนะฮะสามนัดเลยเนี่ยมันอาจจะโดนเขาได้หรือเขาก็กลัวนะเป็นผมผมก็กลัวนะทุกคนนะฮะ อย่าไปทำแบบนั้นเลยฮะอย่าลืมนะเขาเป็นจิตอาสาเขาไปช่วยเรา เขาไปช่วยเราแม้จะไม่ได้ช่วยเราคนเดียวก็ช่วยชาวบ้านช่วยญาติพี่น้องเราช่วย คนในพื้นที่เราแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะแม้ผมจะเข้าใจแม้จะอธิบายออกมาว่าหิว แล้วเรียกเจ้าหน้าที่ไม่ขานเจ้าหน้าที่ไม่จอดคุยด้วยไม่อธิบายผมก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้อาวุธขนาดนั้นนะ ใช้อาวุธยิงสามนัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมละ ทีนี้จะเอายังไงต่อทีนี้เจ้าหน้าที่ทีมงานของพี่กันหรือทีมงานคนที่รู้ข่าวเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้าไปนั้นในซอยนั้นน่ะ นะฮะคุณ คนเดียวเนี่ยอาจจะ ทำให้คนทั้ง ซอยทั้งชุมชนตรงนั้นน่ะ ไม่ได้รับความช่วยเหลือเนื่องจากไม่มีใครกล้าเข้าไปทีนี้เรามาตกผลึกกันว่าทำไมมูลนิธิกำลังพลที่จะเข้าไปช่วยเหลือทำไมถึงไม่พอ แม้รัฐบาลจะเอาคนลงไปช่วยเอาทหารลงไปช่วยแล้วก็ตามทำไมถึงไม่พอก็เพราะแบบนี้ไงฮะเวลาเขาทำดีเนี่ย นะฮะเวลาเขาทำดีแต่ ไม่ชื่นชมเขา ไม่พูดถึงเขาในทางที่ดีเลยบางคนไปตรวจสอบเขาไปกล่าวหาเขาโน่นนี่นั่นนะไม่ทันใจตัวเองก็ไปด่าไปว่าเขาทั้งที่มันไม่ใช่หน้าที่หลักเขาเขาไม่ไปก็ได้นะจริงๆอ่ะ เขาก็เป็นประชาชนเหมือนคุณเพียงแต่ว่าเขาอยากจะช่วยคน แต่พอช่วยแล้วเนี่ยมันเกิด คนบางกลุ่มคนที่ไม่เข้าใจคนที่ไปแซะเขาไปว่าเขาไปกล่าวหาเขาอยากจะตรวจสอบเงินอยากจะตรวจสอบทองเขา มันเลยไม่มีใครอยากจะทำงานนี้ไง พอเกิดเหตุแบบเนี้ยมันเลยกลายเป็น กำลัง พลที่จะเข้าไปช่วยเหลือไม่พอที่เราเห็นเราก็เห็นแต่หน้าเดิมๆไม่เห็นมีหน้าใหม่ๆมีแต่หน้าเดิมเช่นพี่บุ๋มพี่กันพี่เปิ้ลพี่เล็กฝันดีฝันเด่นพี่ใหญ่ฝันดีฝันเด่นพี่บินพี่เอกพันธ์ ทีมงานเดิมๆนะฮะบางคนผมก็เห็นหน้าแต่ผมก็อาจจะจำชื่อไม่ได้ต้องขอประทานโทษด้วยเราก็เห็นแต่หน้าเดิมๆหน้าใหม่ๆเราแทบไม่เห็นเลย ก็เพราะแบบนี้ แต่ต้องยอมรับจิตใจของพี่ๆช่วยเหลือพี่ๆจิตอาสาเหล่านี้นะฮะ แม้จะโดนด่าโดนตรวจสอบโดนว่าโดนนั่นโดนนี่แต่พี่ๆเขาก็ วางมือไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ถ้ามันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกพวกพี่ๆเขาไปกันทั้งนั้น ไปอดหลับอดนอนนะฮะ แม้กระทั่งพี่ปอนเนี่ยก็ไปนอนไม่มีโรงแรมนอนไปนอน พี่ปอนอ่าจากกิจนะนะจากอะไรสักอย่างนึงอ่ะที่แกขนศพฟรีอ่ะ แกไปนอนไม่มีโรงแรมนอนแกเอาผ้าห่อศพอ่ะมาห่ม เพื่อที่จะนอนพักผ่อนได้เร็วที่สุด พักผ่อนเร็วตื่นเร็วจะได้แบบทำงานได้มากขึ้น นะฮะอันนี้คือ มุมของ เจ้าที่จิตอาสา ดังนั้น เราเป็นชาวบ้านเราไม่ได้ลงมือทำเหมือนเขา นะฮะแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนพวกพี่ๆเขาต้องยอมรับ ช่วยได้ในบางเรื่องสิ่งที่เราทำได้ก็คือให้กำลังใจ ช่วยแชร์ข่าวข้อมูลเขาให้กำลังใจเขา นะช่วยแชร์ข่าวพูดถึงเขาในทางที่ดีบ้าง นะฮะหรือแม้กระทั่งผู้ประสบภัยเองที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ต้องเห็นอกเห็นใจเขาบ้าง ไม่ควรที่จะไปด่าไปตะโกนด่าเขาตอนที่ไม่ทันใจตัวเองก็ไปปาหินปาอิฐปาค้อน ปาขวดปาอะไรใส่เขา จนกระทั่งมีการเอาปืนมา ยิงเขาไล่ยิงเขาสามนัดเนี่ยมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอันนี้ต้อง ต้องตำหนินะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบหัวใจพี่ๆจิตอาสาทุกท่านนะที่เสียสละนะแม้จะโดนด่าโดนว่า ก็ยังทำงานต่ออยู่นะฮะบางคนทำงานไปด้วยร้องไห้ไปด้วย นะฮะต้องกราบหัวใจพวกพี่ๆทีมงานทีมจิตอาสาทุกท่านเลยนะฮะแต่ก็ขอให้กำลังใจผู้ประสบภัยทุกท่านอดทนนะฮะตอนนี้ก็ รัฐบาลเราก็นำทีมลงไปช่วยหลายๆพรรคก็ลงพื้นที่นะฮะก็จะเอาทหาร เอา เครื่องมือที่ทันสมัยเข้าไปช่วย นะฮะ บางทีก็ต้องอดทนรอในเมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องอดทนรอนะฮะผมเห็นอกเห็นใจนะผมเข้าใจนะ ท้องมันหิวอ่ะเข้าใจได้นะฮะ บางคนมันเครียดไงบางคน อยากสูบบุหรี่อย่างเงี้ยอ่ะเอาพูดตรงอยากสูบบุหรี่อย่างเงี้ย มันไม่มีสูบมันเครียด นะยิ่งเครียดยิ่งอยากสูบพออยากสูบมันไม่มี อยากกินข้าวอยากกินน้ำหลายอย่างเลยแหละนะมันไม่มีมันทำอะไรไม่ได้ไฟไม่มีเน็ตไม่มีติดต่อไม่ได้มันเครียดมันจะเป็นบ้าแล้วมันในหัวเนี่ยมันจะเป็น แตกแล้วมันจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแหละมันเครียดทั้งข้าวของที่เสียหายทั้ง เฮ้ยมันคิดหลายอย่างตอนน้ำลดจะทำยังไง แล้วตอนนี้จะมีชีวิตรอดไหมมันคิดไปหมดเลยหัวมันปั่นสมองผมเข้าใจได้นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับก็ทำไงได้มันเกิดแล้วเป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ที่ช่วยเหลือแล้วก็ ผู้ที่ประสบภัยนะฮะเจ้าที่ทุกๆท่าน หน่วยงานทุกๆคนนะฮะทุกๆหน่วยงานเลยรวมทั้งรัฐบาลด้วยนะฮะนำทีมโดยคุณอนุทินนะฮะก็ตอนนี้แกก็ ลงทำงานหนักมากทั้งคุณอภิสิทธิ์ด้วยนะฮะก็เห็นภาพออกมาหลายๆคนแล้วแหละนะฮะก็ทางการเมืองก็เริ่มลงไปแล้วนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกท่านครับ สวัสดีครับ ตอนแรกก็เห็นแต่ส้มที่มาแซะมูลนิธินะ กูก็นึกว่าแดงเนี่ยจะไม่แซะแล้วก็จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ไม่โอ้โหแบบ มึงแซะอะไรไม่แซะมึงมาแซะนายกอนุทินทำกับข้าวซึ่งเขาทำจริงเว้ยเขาเทน้ำปลาคนจริงเปิดแก๊สมีควันขโมงเลยนะมึงลืมอะไรไปหรือเปล่าฮะ นายกมึงอะนายมึงอะ ข้าวเขาผัดเสร็จแล้ว ข้าวเขาผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนายมึงเอาไปเทลงกระทะไฟไม่ติดแก๊สไม่ติดไปคนเล่นเอาภาพมึงลืมไปแล้วเหรอแดงฮะอะไรเนี่ย จะมาแซะอะไรตอนนี้ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยแดงอ่ะส่งคนลงไปช่วยกันก่อนดีกว่าไหมแม้จะมีข่าวว่าไม่กล้าลงใต้ก็ตามแต่ตอนนี้ลงไปเถอะคนใต้เขาไม่ว่าอะไรหรอกเขาไม่โกรธอะไรแล้วนะลงไปช่วยกันก่อนเอาคนลงไปก่อนนะผมเชื่อว่าถ้าจะช่วยจริงๆอ่ะแดงอ่ะมีศักยภาพมีคนนะมีเงินมีคนอ่ะ ลงไปช่วยกันก่อนแดงส่วนไอ้ส้มอ่ะเราไม่ต้องไปคาดหวังหรอกเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วเราเคยเห็นมานักต่อนักแล้วเขาจะรอไปช่วงน้ำลดแล้วก็ไป ทำทีถ่ายลงถ่ายรูปเสร็จสับก็เคลมนะตีข่าวประโคมข่าว ไอ โอ ถล่มเก่งทำเพื่อประชาชนตามเคยส่วนฟากฝั่งผีดิบพรรคผีดิบพรรคที่อ้างว่าเป็นดีเอ็นเอลุงตู่เนี่ยนะทุกคนก็ตอนนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาเขาลงแล้วนะลงแล้วล่าสุดเห็นเมื่อตอนกลางวันนะเห็นนายเขาไลฟ์สดอยู่นะฮะแล้วก็เอามาม่าไปจงไปแจกกันอยู่ก็โอเคอันนี้ก็ชื่นชมไปเราจะไม่ตำหนินะแต่ขอแซะนิดนึงถ้าไม่พูดถ้าไม่มีใครจวกไม่มีใครพูดก็ไม่ขยับอ่ะเอาเป็นว่าไปช้าก็ดีกว่าไม่ไปก็แล้วกันนะฮะก็อยากจะสรุปแบบนี้ฮะคือตอนเนี้ยต้องยอมรับว่าประชาชนเนี่ยนะฮะ ชื่นชมนายกอนุทินกับทีมงานทีมรัฐบาลมากๆเลยนะฮะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้นายกอนุทินมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับเพราะว่าแกลุยจนตัวแกดูซูบดูผอมลงกันทุกคนถ้าเราตามข่าวเราจะเห็นนายกอนุทินกับ ทีมรัฐบาลเนี่ยนะฮะลงไปชุดแรกๆเลยกับมูลนิธินะฮะลงไปพร้อมๆกันเลยนะอาจจะช้ากว่ามูลนิธิหน่อยแต่ก็ไปอ่ะนะฮะ และเรายังเห็นภาพของ อ่า พี่แป้งอ่ะนะนั่งอยู่กระบะแล้วก็ถ่ายรูปแม้จะโดนด่าบ้างแต่อย่างน้อยท่านก็ พากันลุยนะเรื่องการมงการเมืองก็พักไว้ก่อนนะทุกคนหรือใครอยากจะไปหาเสียงตอนนี้ก็ถือโอกาสเลยนะฮะนักการเมืองการเมืองลงไปเลยนะฮะไม่มีใครว่าตอนนี้เราต้องการคนช่วยนะฮะส่วนคุณจะทำคะแนนทีหลังหรือไม่ทำคะแนนก็อีกเรื่องนึงนะฮะตอนนี้ แม้กระทั่งพี่แป้งเนี่ยนะแม้แกจะโดนด่าโดนอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็มีคนชื่นชมแกอยู่นะ นะครับก็ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามมูลนิธินี่นะฮะอย่ามาแตะนะนักการเมืองการเมืองพรรคทรงพรรคส้มอย่ามาแตะมูลนิธิเขาทำจริงนะฮะไม่ต้องไปตรวจทรงตรวจสอบอะไรเขาเลยเราเห็นจากภาพเราไม่มีอะไรสงสัยกับมูลนิธิเลย นะฮะเขาลุยเต็มที่เขาจะ ทำอะไรมันเรื่องของเขาขอแค่เขาช่วยประชาชนให้เราเห็นเนี่ยเราพอใจแล้วนะเรื่องการงงการเงินไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะน้องน้ำแข็งของพี่นี่ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะไม่ต้องยุ่งนะตอนนี้อยากเห็นน้องน้ำแข็งออกมาเหลือเกิน นะฮะ น้ำแข็ง กับพรรคส้มเนี่ยพากันลงใต้ได้แล้วนะผมว่านะถ้าจะลงก็ลงแต่ถ้าไม่ลงก็ บอก เอฟ ซี บอก ไอ โอ ต่างๆอย่าไปแซะอย่าไปถล่มเขาอย่าไปยุ่งกับเขาอ่ะต่างคนต่างอยู่ไปช่วงนี้ถ้าไม่ ลงก็มือไม่พายก็อย่าไปเอาเท้าลาน้ำเลยนะฮะ ฝากด้วยครับ